ไปจูดเอาเสียเข้าใหม่ซะละ เสียเข้าใหม่มาเว้นกรรมเลยนะ เรื่องไลฟ์สดเรื่องกันรีดผ้าเขาสิให้เอาบัดนี้ บ่มีโอกาสได้เฮ็ดอีกเด้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องแปดล้านดวงใจ แปดล้านดวงใจ อืมว่านไปร้อยร้อยกว่า ร้อยกว่าชั่วโมง โอ้ยสิบกว่าชั่วโมงลืมเอาผิด ขอโทษขอโทษ สิบกว่าชั่วโมง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เคเค ขอบคุณหลายๆเด้อเคเค สวัสดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจโอ้ยได้สิบเอ็ดล้านดวงใจแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วสิบเอ็ดล้านดวงใจแล้ว แคปหน้าจอไว้ถ้าไป อันนั้นก่อน ไว้ถ้าลงชุมชนก่อน ไว้ถ้าลง ให้ชุมชนเบิ่งนำกัน สวัสดีค่ะสิบสามล้านดวงใจมาแล้วมาแล้วแคปหน้าจอไว้เอาไปลงชุมชนนั่น สิบสามล้านดวงใจแล้ว ได้หัวว่าได้หลายปานใด ลมบนมาซอยแล้วลมบนมาซอยแล้ว มาให้อัน ของขวัญ Merry Christmas แล้วบัดนี้ ให้กำลังใจ Merry Christmas มาแล้วมาแล้วพี่น้อง Merry Christmas ให้ของขวัญแล้ว ขอบคุณทั้งห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทั้งห้าล้านดวงใจ โอ้ย เอ ไอ ขอบคุณ เอ ไอ เด้อบอกข้อความให้ ผู้ใดกันเขียนบ่ดีบอกข้อความเดี๋ยว เอ ไอ ผู้ใดเขียนมาบ่ดี เอ ไอ จัดการแล้วพี่น้อง จังซี่ล่ะ เอ ไอ ก็มีประโยชน์จังซี่ล่ะ เอ ไอ ก็มีประโยชน์แบบนี้เดี๋ยวนี้เขาให้ เอ ไอ สามารถเฮ็ด อันเฮ็ดอิหยังให้เราก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเบิดส่วนซุแนวทำได้หมดทุกอย่างว่าถ้าสั่ง เอ ไอ เฮ็ดให้เฮ็ดคลิปวิดีโอเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ลงเป็น เอ ไอ เบิดพี่น้องเอ้ยถ่ายรูปก็ เอ ไอ ถ่ายให้ เอ ไอ เฮ็ดได้ก็ใส่ให้ เอ ไอ เดี๋ยวนี้เขากำลังนั่นกำลังใส่สอน เอ ไอ ให้รู้จักให้รู้จักช่วยเหลือคนวางแผนได้เบิดซุแนวสั่งให้ไปทำสิ่งที่ถูกต้องอย่าไปสั่งผิดก็แล้วกันสั่งให้มีแต่คุณธรรมประจำใจของ เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง